สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla นะฮะ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวนะครับ ตัวนี้ก็คือ KERORO GUNSO Pramo Collection นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยตัวของ KERORO GUNSO นะครับ แล้วก็ตัว KERORO Mark II นั่นเองนะครับ ซึ่งกล่องนี้มันจะเป็นรวม 2 ตัวนี้อยู่ในกล่องเดียวกันนะเป็น Anniversary Special Version นะครับ ซึ่ง ผมได้แบ่งนะครับ แยกมาให้แล้วว่าฝั่งนี้นะเป็นตัว KERORO ฝั่งนี้เราเป็นตัวของ Mark II นะครับ ตัว KERORO นะฮะก็จะประกอบไปด้วย KERORO ที่มีฐานนะฮะ part อาวุธนะครับก็จะมีเหมือนที่เป็นตุ้มระเบิดนะฮะ แล้วก็ part ปืนนะครับนี่แล้วก็อันนี้บาซูก้านะครับ แล้วก็ชินโร่นะครับ ไม่ได้มีสติกเกอร์ตรงดาวมาให้นะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนลูกระเบิดหรือปืนเล็กอะไรสักอย่างนะฮะเรียกไม่ถูกนะครับ สติกเกอร์ก็ไม่ได้มีติดมาให้นะครับเพราะว่าที่ด้านหลังเนี่ย ตรงนี้อย่างตุ้มระเบิดเนี่ยก็มีสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ ไอตัวที่ติดด้านหลังนี่ก็อยู่ตรงนี้อ๋อน่าจะเป็นไอพ่นนะถ้าลักษณะแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ดาวสีเหลืองไม่ได้มีมาให้นะครับ ดวงตาเป็น2แบบนะครับแบบกลมแล้วก็แบบ อะไรเนี่ยหลับตาใช่ไหม ตามนี้ เดี๋ยวมาดูลูกเล่นกัน แล้วก็ตัวแขนนะครับก็จะมีมาให้ทั้งหมด2คู่กับอีก1ข้างนะครับ1ข้างคือชิ้นนี้นะครับ2คู่นะครับก็คือคู่แรกเนี่ยมันจะเป็นแบบที่ถืออาวุธได้นะฮะ ก็เอาปืนมาเสียบได้เลย อย่างนี้ นี่ ส่วน อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นแบบขยับข้อได้นี่ แล้วก็อีกหนึ่งข้างก็คือทำท่าตะเบะอย่างนี้นะครับ ขามี2คู่นะครับขาแบบยืนตรงนะฮะแล้วก็ขาแบบงอเข่านะครับ ซึ่งเอาตรงๆเลยไม่ได้ใช้ ใช้ไม่ได้ <laughs> แทบจะใช้ไม่ได้เลย แล้วก็สำหรับตัว KERORO เนี่ย มันยึดโยงโดยการติดไปกับเท้าเท่านั้นถ้า เป็นการยึดโยงโดย เสียบจากด้านหลังเนี่ย มันน่าจะยืนอยู่ มากกว่านี้นะ แล้วก็จะมีชิ้นพวกนี้ให้นะก็ไม่รู้ว่าทำอะไรนะฮะ ในจุดขยับนะครับของตัว KERORO เนี่ยหัวเนี่ยถือว่าหลุดง่ายมากนะฮะสะกิดปุ๊บหลุดปั๊บขาด้วยเช่นเดียวกันนะคือทุกชิ้นส่วนนะครับสำหรับตัว KERORO นะครับ หลุดง่ายมากๆอ่ะไหนๆก็ถอดหัวมาแล้ว ในส่วนของการปรับเปลี่ยนดวงตานะครับก็คือจะมีจอยตรงนี้อยู่นะฮะ เรากดมันลงไปนะครับเราก็หมุนจอยนะฮะ หมุนจอยอย่างนี้ นี่ ก็จะมีดวงตาขึ้นมา ตามนี้ นะ เทคนิคก็คือกดดวงตานะครับแล้วก็หมุนนะฮะ ให้มันเข้าล็อกพอดี ประมาณนี้ ขอเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วกัน ทีนี้ ในส่วนของลำตัวนะครับในการถอดเปลี่ยนแขนนะฮะ อันนี้ ด้านนี้ แล้วก็ ติดบาซูก้า อย่างนี้ ในการติดหัวเนี่ยหัวมันโคตรจะกลมเลยเห็นไหมว่ามันจะขัดกันนะฮะ ฉะนั้นมันต้องเอียง ประมาณนี้ในการถือบาซูก้านะครับ ตรงปีกหมวกขยับได้นะครับ ถือบาซูก้านี่ลำบากนะ แล้วก็ มือก็พับตะเบะ ขาหลุด เอา เห็นไหมฮะว่ามันร่วงเลยนะฮะ คร่าวๆนะฮะก็ประมาณนี้ของตัว KERORO นะครับซึ่งอันเนี้ยจะมีกล่องแยกขายนะฮะถือทั้งสองกล่องเนี่ยมันเป็นกล่องแยกขายอยู่แล้ว เดี๋ยวขอติดก่อน มีปัญหาเรื่องหัวจริงๆนะฮะ ส่วน part อื่นๆนะฮะก็ ง่ายๆก็คือตามนี้นั่นเองนะฮะไม่ได้มีอะไรมากอันนี้ก็ติดปืน นี่ติดอย่างนี้ ก็ถอดแขนถอดอะไรนะครับใส่ไปจบไปง่ายๆนะครับสำหรับตัว KERORO GUNSO นะฮะ กล่องนี้กล่องแยกน่าจะราวๆ200 กว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แต่ว่าจะมาดูที่ตัวนี้นะฮะก็คือตัว Mark II นะครับ Mark II ก็จะมีตัว KERORO มาให้ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งอยู่ด้านบน อันนี้ก็จะเป็นตามสัดส่วนสเกลของเขานะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาสเกลเท่าไหร่นะอันแต่อันนี้เป็นตัวเล็กสำหรับที่ต้องขี่ตัว Mark II แต่ว่าอันนี้เป็นตัวใหญ่ที่สามารถเล่นเดี่ยวได้เลยเพราะมีทั้งอาวุธปืนบาซูก้ามีระเบิดอะไรให้พร้อมนะฮะ ทีนี้ ตัวของ KERORO ตัวเล็กนะครับ ลูกเล่นก็คือขยับแขนขาอะไรได้ ความหลุดความหลวมอะไรเนี่ย ถือว่าไม่มีเลยนะฮะเมื่อเทียบกับตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่คือจอยคอมันสั้นแล้วก็ จอยแขนจอยขามันทำแบบแปลกๆนะฮะ เสริมอีกทีนึงก็คือ ทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นอยู่เนี้ย เป็นของเก่าของเดิมเลยนะฮะทาง Bandai แค่เอามา repackage ใหม่เท่านั้นเองนะครับ repackage เอามาขายใหม่ อันนี้มันเป็นของเดิมเลย นะฮะ ก็จุดขยับจุดหลวมจุดอะไรมันก็จะมาคงที่เหมือนเดิมนะฮะอันนี้จะเป็นทรงในหุ่นของตัว Mark II นะครับ อันนี้ขอพูดยาวๆเลยแล้วกันนะ Mark II เนี่ยจุดขยับแขนขาอะไรเนี่ยถือว่าโอเคยกเว้นไอ้ตรงข้อต่อแขนตรงนี้มันจะหลวมนะฮะหลวมมากเลยนะฮะ การถืออาวุธการถือโล่นะฮะ ถือว่าโอเค สติกเกอร์ตรงนี้สติกเกอร์ที่ตานะฮะสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ มันจะมีอีกสติกเกอร์ที่ปีกนะฮะ นี่ ตรงนี้ลืมปิด ก็สำหรับตัว Mark II นอกจากเป็นหุ่นยนต์แล้ว ก็ยังมีลูกเล่นนะฮะในการเปลี่ยนเป็นยานได้อีก2แบบนะครับ ตามในคู่มือนะครับนี่ แบบแรกจะเป็นยานแบบนี้เลยนะฮะ นี่ แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นปีกพับขึ้นด้านบนก็คือ รูปทรงคล้ายกันนะฮะต่างกันแค่ตัวปีกพับแนวตั้งนะครับกับตัว ปีกพับแบบแนวนอนนะฮะตามนี้ นี่ปีกพับแบบแนวนอนอันนี้เห็นภาพหน่อย จะเห็นว่าตัวชิ้นสีโล่นี้จะไม่เหมือนกันนะฮะสติกเกอร์มันมาไม่ครบนะฮะ โล่นี้เป็นแบบ น้ำเงินด้านบนแล้วก็ดาวแต่อันนี้ขาวโล่งมาเลยนะฮะสติกเกอร์มาไม่ครบนั่นเอง อ่ะตามนี้ทีนี้สำหรับตัว KERORO เองนะฮะ ก็จะมีลูกเล่นกับตัวยานอันนี้นะครับ นั่งอันนี้ต่างหาก อันนี้สติกเกอร์หลุด ก็จะมีร่องที่อยู่ด้านหลังนะฮะแล้วก็ อันนี้ แล้วก็ติดมันลงไป แบบนี้ หมุน ก็จะเป็นตัว KERORO นะฮะ ที่ขี่เหมือนอะไรสกูตเตอร์ป่ะ ทีนี้ ก็พับปีกลงไปนะฮะ ตรงนี้ค่อนข้างจะหลวมนะฮะ แล้วก็ติดที่ด้านบนตรงนี้ กึ๊บ ก็จะเป็นในส่วนของการประกอบกับตัวของ Mark II แล้วนะฮะ ทีนี้ในการ เปลี่ยนเป็นยานอีก2รูปแบบนะครับก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเท่าไหร่นะฮะก็ เป็นการพับปีกเก็บเท่านั้นเองนะฮะ เราถอดอาวุธ กับโล่ออกก่อนแล้วกัน ปึ๊บ พับปีกนี่ก็คือเป็นแนวตั้ง หลังจากนั้นก็พับขามาตรงนี้แล้วก็พับขาขึ้นนะฮะ ปึ๊บ เอาให้มันได้ทรงประมาณนี้ คร่าวๆนะประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกรูปแบบก็เป็นการ พับปีกออกไปเลยนะฮะ โดยการดึงแขนมันออกมาก่อนนะฮะนั้นก็พับไปที่ด้านหลังนะครับให้มันติดล็อกอย่างนี้นะฮะ หมุนมือนะครับ ดึงออกมานะฮะ เอาให้ติดล็อกนะฮะหมุนมือ สำหรับตัวเท้า ก็ต้อง ดึงอันนี้ออก มาก่อน แล้วก็ เปิดด้านหลังนะครับเพื่อให้มันโยกได้ไกลมากกว่าเดิม ทีนี้ตัวเท้านี่ก็พับมาด้านหน้าเลยปึ๊บปึ๊บ KERORO ลงไปแล้วช่างมันก่อน ก็จุดขยับจุดหลวมอะไรเนี่ยมันก็ถือว่าไม่ได้ ต่างจากของเดิมเลยนะเพราะมันคือของเดิม 100% นะฮะ นี่ก็คร่าวๆนะครับสำหรับตัวยานเนาะแล้วก็เอาปืนมาติดตรง ร่องตรงนี้ เอาโล่ มาติด ตรงร่องตรงแขน ปึ๊บสุดท้ายนะครับ ก็เอามาติดกับตัวฐานนะฮะ ซึ่งจะมีรูอยู่ตรงนี้พอดี กึ๊บ ก็จะตั้งได้ประมาณนี้ นี่ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับ 3 ลูกเล่นนะฮะของตัว Mark II นะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าสินค้าออกมาครบชุดนะฮะสำหรับตัว Mark II ซึ่งมันมี 5 ตัวในการประกอบนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีออกมาครบ5ตัวเหมือนกันนะเท่าที่เห็นนะฮะคือมันจะมี รวมร่าง 2 แบบก็คือ Mark II แล้วก็โชกุนนะฮะคือสินค้าเนี่ยที่เป็น KERORO เนี่ยออกมาครบนะฮะก็คือเป็นการ reproduct ออกมาครบใหม่แล้วฉะนั้นถ้าใครอยากจะซื้อหากันนะครับก็ลองไป ดูร้าน ใกล้บ้านนะครับแล้วก็ ไปซื้อให้มันครบชุดครบเซตเท่านั้นเองสำหรับกล่องที่ผมเอามารีวิวเนี่ยมันเป็นแค่ กล่องรวมนะครับที่เป็นของ KERORO เท่านั้นนะฮะไม่ใช่กล่องที่เป็นเซตนะกล่องเป็นเซตมันเป็นกล่องเล็กๆรวมกันนะครับถึงประกอบร่างเป็นร่างใหญ่ได้นะครับ คร่าวๆนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกล่องของ Anniversary Special Version นะครับของตัว KERORO ทั้ง KERORO GUNSO แล้วก็ KERORO Mark II นะครับผมสำหรับ2ชิ้นนี้นะฮะ ได้รับการสนับสนุนจากทางร้าน Gunpla Village นะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะฮะหรือว่าสนใจนะฮะก็มีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะฮะและยังไม่เคยกดติดตามเลยนะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพราะผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูในเกือบทุกๆวันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดข้อมูลไม่ครบถ้วนอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม